ทำมาปุ๊บมันถูกใจเราอะแต่ไม่ถูกใจคนซื้ออะสุดท้ายก็เจ๊งขาดทุน สวัสดีครับผมชื่อไซม่อนนะครับปัจจุบันทำธุรกิจออนไลน์ครับผมขายเครื่องประดับออนไลน์ชื่อแบรนด์ ORO ครับผมเริ่มต้นเนี่ยเราก็หาฟรีจากอินเทอร์เน็ตแหละครับหา Google YouTube อะไรพวกนี้ถ้าเราทำโดย base จากความรู้สึกอย่างเดียวเงี้ยมันทำได้ประมาณหนึ่งครับเมื่อเราทำมาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยเราจะรู้ได้เลยว่าความรู้สึกของเรามันไม่สามารถที่จะทำให้ธุรกิจของเราเนี่ยเติบโตไปได้ไกลมากช่วงโควิดก็ถือว่าเป็นช่วงที่หนักมากเหมือนกันเราพลาดเรื่องภาษีพลาดเรื่องไม่รู้ audience ลูกค้าเรายิง ad ไม่เป็นธุรกิจเราไม่มีทางจะอยู่รอดได้เลยสุดท้ายก็เจ๊งขาดทุนเจ็บตัวมีแผลมาแล้วความรู้ที่มันหาได้ฟรีจาก YouTube อ่ะมันก็ผิวเผินประมาณหนึ่งหลายๆอย่างเนี่ยพอเทรนด์มันเปลี่ยนเร็วมากเราก็ต้องหาความรู้เพิ่มเติมต้องอาศัยคนที่เขามีความรู้เฉพาะทางเนี่ยมาช่วยแนะนำเราเราจะต้องมีการคิดที่เป็นระบบมากขึ้นเราก็พยายามจะหาว่าเฮ้ยมันมีแพลตฟอร์มอะไรไหมที่มันรวบรวมหลายๆทักษะเนี่ยให้เราแบบเข้าไปที่เดียวจบเลยแล้วก็มาเจอ FutureSkill เข้าไปแล้วรู้เลยว่าเราต้องเรียนอะไรบ้างคุณภาพคอร์สแล้วก็คุณภาพของอาจารย์ผู้สอนเนี่ยเราสามารถวางใจได้เลยแล้วคนที่เขามีประสบการณ์มากกว่าเนี่ยเขาทำงานยังไงเขาก็มาถ่ายทอดให้เราเราก็สามารถที่จะเอามาใช้ได้เลยอาจจะมีการปรับเล็กๆน้อยๆแต่ว่าโดยรวมเนี่ยก็คือเราใช้แทบจะทุกอย่างเลยมันมีหลากหลายทักษะเลยที่แบบว่าผู้ประกอบการจำเป็นต้องรู้นะครับเราไปดูแล้วว่าเราต้องใช้ skill อะไรบ้างหลักๆเลยก็คือจะมีเรื่องของคอร์ส Digital Marketing สองพันยี่สิบสอง เรื่องของภาษีคอร์ส Facebook Ad อะไรเงี้ยค่อยๆต่อยอดไปเรื่อยๆเรารู้แล้วว่าเราพลาดอะไรบ้างหนึ่ง สอง สาม สี่เราค่อยๆอุดรอยรั่วแต่ละรูของเราออกไปช่วงแรกๆเนี่ยเปอร์เซ็นต์ ad มันอยู่ประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เราเข้าใจลูกค้ามากขึ้นครับมันเลยทำให้ค่า ad ของเราลดลงไปมากถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับทำให้กำไรของเรามากขึ้นก็มีทักษะหลายๆอย่างที่เราอยากจะรู้คนที่อยากจะเริ่มธุรกิจออนไลน์ของตัวเองนะครับเราควรจะต้องมีทักษะที่รู้กว้างก็รู้ลึกอยากให้ทุกคนนะครับลองมาเรียนที่ FutureSkill ครับไซม่อนครับเรียนกับ FutureSkill มาแล้วหนึ่งปีห้าเดือนครับ